เสริมมาเสริม ธรรมะพระเจ้ามีสองอย่างคือข้อห้ามข้ออนุญาตข้อห้ามคือศีล ข้ออนุญาตคือธรรมะ เอานี่เดี๋ยวพระไปแจกให้หน่อยเป็นมงคลของเรา อันนี้ขอปลดหนี้ได้จริงนะ แต่อันเนี้ยเขาขอให้เปิดให้มีงาน มีช่องทางทำมาหากิน เทจกาเมตรุวันนากาเนเกวัตมิเกเต สัมพุทธัสสะนะโมตัสสะเปมุทธังอายุวัฒนังชีวิตังยาวานิพา จิตังยตานกังปฏิอาโสกังวิรจังเขมังเอตัมมังคลมุตตมัง ทิสานิคัตวานาสัพพธรรม
โยอัญญเรกรณิโยปเทปชริโตจิตวามุนินโต ราชเสมานาเกเตสมันตา
ตังสุตวาติการเทวาสัทธมนุสาเวสงตุสิทานัง สัทธังสุตวานิมมานรติเทวาสัทธมนุสา หลวงพี่ คุณโยมคุณน้องทั้งหลายนี่มีหินฟ้าผ่า แล้วก็มีข้าวสารหิน มีแต่มงคลอย่างเดียว
ฝากไปด้วยเลยฝากไปด้วย เอาโชคเอาลาภไปฝากเอาโชคเอาลาภ
เอาไปชนทะเบียนรถพอดีเลยนะ
เลขอะไร เลขอะไร
683
683เฮ้ยไม่ได้บอกนะไม่บอกอะไร สื่อถึงอะไรเปล่า
อายมะ
ใครมีเวลาของตัวเอง
ใครมีเวลาเป็นของตัวเอง
โหหิชยาน ทะเลอปราชิตปันตังเกเสเสบันทวิโกคโลเลสกยานังนันทิวาตโนเอวังทะเลสุปะ ทินังกายกรรมังวาจากรรมังเนชยันโตโพธิยาโมเลสังขยานังนันทิวาตโนเอวัง สุชยมังคะเลอปราชิ
ที่เสียเคราะห์ต่อชะตาแบบหนึ่งเหมือนกัน แต่อาบน้ำมนต์เรียกว่าอาบน้ำมนต์พลิกดวง อาบด้วยฤกษ์เศรษฐีมาโทแห่งฤกษ์ซึ่งเดือนหนึ่งมี2 วัน 3 วันแล้วแต่
อ๋อแล้วแต่ฤกษ์
เลิกแล้วแต่มาโทแห่งฤกษ์อาบมาโทได้อย่างเดียว อาบทุกเดือน
อ๋อ ก็คือใครมีเคราะห์หรือมีอะไรอย่างเงี้ยก็คือมาอาบใช่ไหม
ใช่ถูกต้องพวกเสียเคราะห์ต่อชะตาเสริมบารมี
ครับ
ได้เลย
ครับ
ฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย
อ๋อ
มาอาบไปเลยฟรีที่ทำเพราะว่าหลวงปู่บุญมีวัดสุธรรมท่านอายุ90ยังอาบน้ำมนต์อยู่เลยสงสารท่าน
ครับ
เลยไปขออนุญาตท่านมาทำพิธีแต่เราไม่อาบทุกวันเนี่ยอาบเฉพาะฤกษ์มหัทธโน
อ๋อ
จะได้มีเวลาพัก
ครับผม
<laughs> ประมาณนี้สาธุ